ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดพระพุทธบาทชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์คณะครูผู้บริหารโรงเรียนเสรีศึกษาอำเภอชนแดนได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียนฟังธรรมะเลี้ยงอาหารปลาโดยการนำของนางชรายวันประเสริฐผลผู้บริหารโรงเรียนได้นำนักเรียนจำนวน หนึ่งพัน คนพร้อมทั้งนางไพรัตน์พัฒนถาวรรองผู้อำนวยการโรงเรียนชนแดนวิทยาคมนำนักเรียนจำนวนห้าร้อยคนและโรงเรียนอนุบาลชนแดนนำนักเรียนจำนวนห้าร้อยคนร่วมกิจกรรมเวียนเทียนและให้อาหารปลาเต่าตะภาพน้ำที่ชาวพุทธผู้ใจบุญนำมาปล่อยเลี้ยงไว้ที่สระในวัดพระพุทธบาทชนแดนโดยที่นางไพรัตน์พัฒนถาวรรองผู้อำนวยการโรงเรียนชนแดนวิทยาคมเปิดเผยว่าโรงเรียนชนแดนวิทยาคมเป็นโรงเรียนในฝันระดับอำเภอเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกเช่นเดียวกับโรงเรียนเสรีศึกษาเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกและโรงเรียนอนุบาลชนแดนเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามรวมนักเรียนทั้งหมด สองพัน คนพากันเดินแถวจากโรงเรียนมาทำบุญที่วัดพระพุทธบาทชนแดนซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนเพื่อร่วมประกอบกิจกรรมทางศาสนาโดยนักเรียนได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระครูวิทิตพัชราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทชนแดนพร้อมทั้งร่วมกันถวายดอกไม้ธูปเทียนและเวียนเทียนรอบโบสถ์เพื่อปลูกจิตสำนึกและปลูกฝังจิตใจนักเรียนให้รู้จักการเข้าวัดฟังธรรมน้อมนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปเป็นหลักในการดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตและรู้จักร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชา